อะไรแนะนำให้คนติดตามดู
เอาถ่ายแล้วถ่ายแล้วสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ทุบกระปุกออมสินครับ เอาไว้คลอดลูก ใกล้จะคลอดแล้ว อันนี้ การเลิกบุหรี่ล้วนๆเลยอยู่ข้างในนี้วันละห้าสิบบาทห้าสิบบาท
โอ้ ย
เลิกได้ก็ดีใจ ถ้าไม่เลิกก็ไม่มีตังค์
อืม
เริ่มเลยไหมเนี่ย
อืม
<laughs> มันนี่ดี
อะไร
จะทุบแล้วนะ
ถูกเลย
ทุบเลยนะ
อืม
อีกไม่กี่อาทิตย์ก็น่าจะเตรียมตัวคลอดแล้วนะครับ มีด จะได้เท่าไหร่วะกี่เดือนแล้วเนี่ย
สามเอ้ย
เดือนสองใช่ไหม
ตั้งเดือนสาม
เดือนสามใช่ไหม อืมก็น่าจะเจ็ดแปดเก้าเดือน
เก้า
ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเขาตั้งเป้าไว้สูงอยู่ อยากจะอัดคลิปไว้ ไว้ไว้สอน
ให้คนดูให้สอน
ไว้สอนลูกตอนที่มันโตมาแค่แค่นั้นเองไม่ได้มาโชว์อะไรมากมายนะครับไม่เยอะหรอก คลอดลูกก็น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะพอหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องเสียเวลาทุบเลย
ทุบเบาๆเลย
โอ้เสียงดัง
โอ้เสียงดังเนาะ
เหนื่อยวะ โอ้ยเนี่ยทำยังไง
เสียงดังมากเลย พี่เอาอะไรลองบ้าง
มันแข็งอ่ะ
เสียงดัง
แล้วไม่มี ทำยังไงวะ
เอาขานี่ ลองตูดมันจะไม่ให้ดึง
อืมเอามาลองมาลอง การเลิกบุหรี่ล้วนๆเลยนะครับอยู่ข้างในนี่ครับ ดูดบุหรี่มาก็สิบกว่าปี
มันต้องเอาค้อนเจาะ
เอา
มันไม่มีค้อน
เอามีดมาก็ได้พี่เคาะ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 เอง
เอาแล้ว มีอะไรอีก
มีด
โอ้ เบาๆเออ มันจะไม่ค่อยดังนะ โอ้ ไปแล้ว อ้า โอ้
ว้าว
ย อะไรนะ
ลองเปิดดู ว้าว
เออ
โอ้แป้งม่วงๆด้วย วันละ
เอานะเอา
วันละห้าสิบห้าสิบครับการเลิกบุหรี่ของผมครับอันนี้ ว้าวอันนี้ก็แป้ง ห้าร้อยนี่ก็เป็น เมียไปรับจ็อบได้วันละห้าร้อยก็หยอดไปทุกวันทุกวัน อ่า โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีแต่แบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าร้อย
ยกอันนี้ออกดีแล้วก็
ก็จะคลอดลูกไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับไม่ได้มาโชว์อะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเรานับดูก่อนว่าได้เท่าไหร่ โอ้ยยังเยอะอยู่เลย
จริงเหรอ
โอ้เยอะนี่
เอานี่ออกดิ
เยอะวันนี้
อ้าวเรียนเยอะมาก
นี่ครับหยอดทุกวันทุกวันครับ
ไม่ให้เห็นมือดิ
อยากจะทำแล้วอยากจะทำประโยชน์ให้ พี่น้องภาคภูมิใจเฉยๆนะครับไม่ได้มาโชว์อะไรนะครับ นะครับพี่น้องผมภาคภูมิใจมาก ดู นี่ก็เป็นของเมียไปรับจ็อบทุกวัน น่าจะสามเดือนมั้งเนี่ยเนาะ ฮะ
ไม่ถึงสามเดือน
วัน
สองเดือนกว่า
รับจ็อบ ก็ได้ก็หยอดไปเรื่อยๆดีใจมากเลยจะพอคลอดลูกก็
เทเรียนให้หมดเอง
หมอนัดว่าสามหมื่นสามหมื่นหกไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า แล้วก็จะมี เหลือห้าครับ นี่ครับมาใกล้ๆครับ
ไม่ได้น้อยจัง
อืม ไหนดูท้องหน่อยนะ
อืม
ดูท้อง ท้องก็จะคลอดแล้วครับ
อืม อืม
พอแล้วมั้ง
เอาละ